เอ่อข้อเนี้ยเขาบอกว่า n เป็นเลขคี่กับ สอง n เป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นเอ่อหมายถึงว่าอะไร เราลองไปแทนค่าก่อนก็ได้ ก็อันนี้อันนี้หนูแบ่งทีมปะทีมคู่ทีมคี่ก่อนเลยปะแยกก้อนคิดปะ
ใช่
หนูได้ว่าถ้า n เท่ากับหนึ่งหนูก็จะได้ว่าเป็นหนึ่ง n แป๊บหนึ่งนะ พี่ขอไล่เป็นแบบซ้ายขวาแล้วกัน ถ้า n เท่ากับสองอะสี่ปะ
สี่
n เท่ากับสามก็คือสาม n เท่ากับสี่ก็คือแปดปะ
อืม
n เท่ากับเอ่อห้าแป๊บนึงนะพี่ขอสี่ตัวก่อนแล้วกัน n เท่ากับหก n เท่ากับแปดโอเคครับอ่าเพื่อจะได้ให้ดูแนวโน้ม อันนี้ก็ได้ห้ากับเจ็ดแล้วต่อไปเป็น
สิบสอง
สิบสอง สิบหกแล้วก็ไล่ลงมาจนถึงเท่าไหร่นะสี่สิบตัวแปลว่า n เท่ากับ
แปดสิบ
สามเก้าก็คือสามเก้าป่ะ กับสี่สิบก็คือแปดสิบอ่ะจบจับมารวมกันทั้งหมด แบ่งก๊กคิดเลยแต่ละก้อน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะไปดู อันนี้เขาเรียกว่าเลขคณิตทั้งคู่ปะ
เลขคณิตใช่
เลขคณิตทั้งคู่เลยอนุกรมแต่แบ่งเป็นสองชุดแค่นั้นเอง ก็คือฟังก์ชันแยกช่วง จบแล้ว d คือสอง d คือสี่ปะ
สี่ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นพี่จูได้ละเดี๋ยวไปเขียนใหม่ จาก เอส เอ็น เท่ากับเลยนะ n ส่วนสอง
n ส่วนสอง n หนึ่งบวก a n
เอ่อใช้ a หนึ่งบวก a n เลยก็ได้ เออ ได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้หนูนับดีๆนะ มีกี่มีกี่ชุด ยี่สิบตัวปะ
ยี่สิบ
n เท่ายี่สิบพดนะ ทั้งคู่เลย โอเคครับ งั้นพี่ได้ว่าพี่เขียนสองชุดเลยนะ ยี่สิบส่วนสอง หนึ่งบวกสามเก้าปะบวกกับอะไรนะ ยี่สิบส่วนสองของอะไรนะ สี่บวกแปดสิบปะทันไหม
ครับ
อ่ะหลังจากนั้นเหลืออะไรสิบเหลือสิบถัดมาตรงนี้ได้อะไรสี่ร้อยปะตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่แปดสิบสี่
แปดร้อยสี่สิบ
ตรงนี้ได้แปดร้อยสี่สิบอ่ะรวมกันเป็นหนึ่งสองสี่ศูนย์ปะ
ครับ
ซึ่งหนึ่งสองสี่ศูนย์ในที่นี้ พี่จิวตอบอะไรวะ ตอบข้อสี่ครับ โอเคครับ อ่ะหนึ่งสองสี่ศูนย์ตอบข้อที่สี่ถูกต้องครับ